สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมินก็จะมาแชร์เทคนิคในการดูแลตัวเองเมื่อตอนที่มินเป็นสิวนะคะ สาเหตุของการเกิดสิวของมินส่วนใหญ่นี่ก็คือเกิดจากอะไรนะอย่างแรกนะคะ เรามาพูดถึงปัญหาสิวของมินก่อนนะคะ ก็คือปกติเป็นคนที่ผิวแห้งนะคะ แล้วก็ไม่ได้แพ้ง่ายขนาดนั้น แต่ว่าเราอ่ะจะเป็นสิวก็ต่อเมื่อมีปัจจัยบางอย่างมาทำให้เราเป็นสิวนะคะ เช่นพวกฮอร์โมนแล้วก็แมสนะคะ พักหลังๆมาเนี่ยเวลาไปข้างนอกอะเวลาเราใส่แมสอะภายใต้แมสเราหายใจออกมา มันก็จะเกิดความชื้น แล้วความชื้นเนี้ยอากาศมันก็ไม่ได้ถ่ายเท เออ แล้วมันก็จะมีแบคทีเรียเนี่ยทำให้อยู่ภายใต้แมสเต็มไปหมดเลยนะคะทุกคน ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าเราจะเป็นสิวจากแมส นึกออกไหมคือ
คือปกติเราไม่ค่อยได้ออกไปไหนอยู่แล้ว แล้วก็ออกไปทีนึงอะมันก็จะใช้เวลาแบบทั้งวันเลยอะไรเงี้ย
วันแรกมันจะยังไม่เป็น พอวันที่สองมันก็จะแบบเริ่มแล้ว เริ่มเป็นสิวแบบขึ้นใต้คางอะไรอย่างเงี้ย เริ่มมาสังเกตตัวเองแล้วว่า เออ หรือว่าเราเป็นสิวเพราะแมส มันเป็นสิวที่แบบอยู่ใต้ผิว เรารู้ไหมว่าสิวที่เกิดจากแมสอะมันจะเป็นสิวอักเสบ แล้วคือมันรักษายากมากทุกคน มันก็เลยแบบทำยังไงดีวะ จนแบบ เออ ไปเจอตัวหนึ่ง อันนี้นะคะ ก็คือ Retinol Cica จาก Innisfree นะคะ ตัวนี้จะช่วยรักษาสิวโดยตรง จะช่วยโดยเฉพาะสำหรับคนที่แบบเป็นสิว แล้วก็มีรอยแดง รอยดำอะไรอย่างเงี้ย ก็คือตัวเนี้ยจะช่วยให้แบบผลัดเซลล์ผิว แล้วก็ทำให้ลดการเกิดสิวนะคะ ไม่ทำให้เกิดสิวซ้ำด้วย คือที่น่าพีคคืออะไรรู้ป่ะ ตอนแรกอะมินใช้มินใช้ตัวนี้คืนแรกเลยที่มันเป็นสิวใต้คางอะ แล้วมินไม่คิดว่ามันจะแบบ
ว่ามันจะได้ผลเกินคาดทุกคน เพราะปกติเราไม่ค่อยแบบอะไรกับสิวอยู่แล้ว เราอาจจะแบบว่าเออให้มันหายเองก็ได้อะไรเงี้ย จนคืนแรกอะหลังจากใช้ไปอะคือแบบมันเกินคาดมาก เพราะว่าสิวที่เราเป็นใต้คางตอนนั้นอะมันเป็นสิวที่แบบอยู่ใต้ผิวแล้วกำลังจะผุดออกมาแบบมีหัวแล้วมันเจ็บมาก เออ
แล้วมินก็ทาตัวนี้ไปก่อนนอนทุกคนตื่นมา
มันยุบ แล้วมันยุบจนแบบเรางงอะว่าแบบคืนเดียว เออ มันเกินคาด
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ก็คือ Jeju Cica Liposomology นะคะ ตัวนี้นะคะได้พัฒนาสูตรเป็นสูตรไลโปโซมนะคะ ที่มี Retinol Centella Ceramide และกรดไฮยาลูรอนิกจากถั่วเหลืองเจจูสีเขียวค่ะ ตัวนี้นะคะผ่านการทดสอบแล้วว่าไม่แพ้ไม่ระคายเคือง ผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้ แล้วก็คนที่อยากจะเริ่มใช้ Retinol สามารถใช้ได้เลยนะ หลังจากใช้ตัวนี้นะคะ จะลดการระคายเคืองของผิวหนังน้อยลงถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ เมื่อเทียบกับการใช้ Retinol ที่ไม่ใช่สูตรไลโปโซม เราก็ไม่จำเป็นต้องปรับสภาพผิวก่อนใช้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็น Retinol ที่อ่อนโยนมากๆ สามารถใช้ได้เลย ช่วงนี้มีนอนดึกใช่ไหม แล้วผิวมินมันก็จะไม่ค่อยแข็งแรง ถ้ามินไปใช้ Retinol ที่ไม่ใช่ตัวเนี้ย มันมีความเข้มข้นสูงอะมินก็จะเริ่มรู้สึกระคายเคืองหน้าแหละ แต่ตัวนี้มินไม่เป็นนะคะ คือเผื่อหลายคนอาจจะสงสัยว่า เออเนี่ยชื่อเขาอ่ะก็บอกอยู่ว่ามันเป็น Retinol กับ Cica นะคะ อาจจะสงสัยว่าทั้งสองตัวนี้เนี่ยทำงานร่วมกันยังไงเนาะ ก็คือตัว Retinol เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิว แล้วก็ช่วยยับยั้งการเกิดเซลล์ผิวที่ตายแล้วนะคะ ก็คือลดโอกาสการเกิดรอยแดงรอยดำฉับพลัน แล้วก็ทำให้ลดโอกาสการเกิดหลุมสิวด้วย แล้วก็ส่วนตัว Cica นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการปลอบประโลมผิวนะคะ เช่นแบบเราเป็นสิวอะสิวเรามันเป็นสิวอักเสบอะไรเงี้ยก็แบบเหมือนกำลังจะระอุมันเป็นภูเขาไฟแล้วส่วนตัวซิก้าเนี่ยพอทาไปแล้วมันช่วยในเรื่องของการแบบปลอบประโลมผิวทำให้ผิวเราเนี่ยแบบมีความเย็นลงอะนึกออกไหมสำหรับใครที่เป็นสิวเนี่ยมองหาผลิตภัณฑ์หรือสกินแคร์ดีๆเนี่ยคือมีแนะนำตัวนี้ เพราะว่าส่วนตัวใช้แล้วอะเห็นผลจริงๆนะทุกคน พูดถึงเรื่องตัวแพ็กเกจนะคะ ตัวนี้นะคะใช้วัสดุทั้งขวดนี้เลยนะ ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะ วัสดุตัวนี้นะคะทำจากแก้วรีไซเคิลนะคะ แล้วก็ตัวฝาปิดเนี่ยก็คือไม่มีฝาปิดนะคะ ทุกคนเขาใช้เทคนิคการที่หมุนหมุนแล้วก็ล็อกล็อกฝาเนกอะไหมหัวของเขาอ่ะจะไม่ใช้ส่วนประกอบที่แบบมีโลหะเลยนะ แล้วก็ตรงฝาปิดของเขาจะใช้เป็นแบบพลาสติกด้านๆนะคะ ก็คือแบบดีมากดีไซน์แบบสวยงามเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม คือแบบชอบมาก คือดีอ่ะ แล้วก็แข็งแรงด้วยนะคะ มาสรุปคุณสมบัติหลักของเจ้า Retinol Cica ให้ฟังนะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยนะคะ เขาจะช่วยในเรื่องของการที่ช่วยควบคุมความมันนะคะ แล้วก็ผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วได้ดี ช่วยในเรื่องของการลดแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดสิวนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะทำให้ผิวหน้าเรียบเนียนด้วยนะคะ ผลการทดสอบผิวแพ้ง่าย การระคายเคืองง่ายนะคะ ของเขาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ เลเวลนะคะ โดยผ่านการทดสอบกับ สามสิบ คนต่อ หก ครั้งนะคะ แล้วผลออกมาว่าไงคะ ทุกคนทั้งหมดเนี่ยไม่มีการระคายเคืองเลยนะ
คือมันแบบ มันปังไปปะมันแบบมันเกินไปปะคือคนที่ผิวแพ้ง่ายอะ ไม่ต้องกังวลใจเลย คือสามารถหยิบมาใช้ได้แบบสบายๆเลยนะคะ
มาดูที่เนื้อสัมผัสกันบ้างนะคะ เนื้อสัมผัสของเขาเนี่ยก็จะเป็นน้ำนะคะ เดี๋ยวมีนจะให้ดูนะ เนื้อสัมผัสของเขาก็คือพอกดออกมาของเขาจะเป็นน้ำแบบนี้นะคะ จะไม่ถึงขั้นแบบเป็นความเหลวแบบอะไรเงี้ย ก็คือจะยังมีความหนืดๆอยู่ แต่ว่าพอทาไปแล้วอ่ะ เขาจะแตกตัวเป็นน้ำ แล้วก็ซึมเข้าผิวเลย นี่นะคะ ไม่มีกลิ่นนะคะ ตัวนี้คือดีมากทุกคนสำหรับมีนที่ชอบสกินแคร์ที่ไม่มีกลิ่น ไม่มีน้ำหอมอ่ะ คือถูกใจมาก วิธีการใช้นะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถทาได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยที่จะทาตอนกลางวัน อย่าลืมทากันแดดตามด้วยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะมีการผลัดเซลล์ผิว คนที่ยังกังวลแล้วก็เพิ่งเริ่มหัดใช้เรตินอล คือมีแนะนำว่าให้บีบแบบนิดเดียวก่อนก็ได้ เริ่มจากในปริมาณน้อยๆเนาะ ก็วิธีการใช้สำหรับกลางคืนนะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยสามารถทาหลังจากการเช็ดโทนเนอร์ได้เลย มีข้อควรระวังหนึ่งอย่าง ไม่ควรใช้ร่วมกับ บี เอช เอ นะ หลังจากทาตัวนี้ไปแล้วเนี่ยให้ทาด้วยครีมบำรุงหรือว่าครีมที่เป็นเนื้อ balm ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะทำให้ผิวเราเนี่ยนุ่มชุ่มชื้นขึ้น และใช้ร่วมกับตัว Green Tea Seed Serum ของเขาก็ได้นะคะ จะทำให้ผิวเนี่ยยิ่งแบบแข็งแรงขึ้นไปอีก สำหรับคนที่ซื้อมาใช้แล้วแบบเอ่อยังกะปริมาณในการใช้เรตินอลไม่ถูกเนี่ย ก็คือมีแนะนำว่าแค่หนึ่งปั๊มก็พอนะคะ คือจะบอกว่าหนึ่งปั๊มของเขาสามารถทาได้ทั่วทั้งหน้าเลย นี่นะคะก็จะเป็นวิดีโอทั้งหมดตลอด สอง สัปดาห์ที่มีนใช้ตัว Retinol Cica นะคะ คือจะบอกว่า ผลลัพธ์อะเป็นอะไรที่น่าพึงพอใจมากสำหรับคนที่เป็นสิวที่เกิดจากแมสนะคะ แล้วก็เป็นสิวประจำเดือนด้วยทุกคนคือมันแบบ
คือมันสามารถใช้ร่วมกับสิวได้ทุกชนิดเลย
จะขึ้นรูปให้นะคะ เปรียบเทียบกันระหว่างแบบก่อนใช้กับหลังใช้นี่นะคะ ทุกคนจะสังเกตได้ว่ารอยดำกับรอยแดงอ่ะมันจางลงไม่ได้ทิ้งรอยดำจนน่าเกลียดนะคือ ถามว่ามันมีรอยดำไหมมันมีแต่มันไม่ได้เป็นรอยดำจากสิวที่แบบมินไม่ได้ดูแลมันเลยนึกออกไหมไม่ได้เป็นรอยดำเหมือนสิวที่ปล่อยให้หายเองที่เป็นรอยดำเข้มๆอ่ะมันเป็นรอยดำที่แบบค่อนข้างจะจางจนแบบเกือบจะมองไม่เห็นแล้วแค่ใช้พวกรองพื้นปิดกบก็คือมองไม่เห็นแล้วผลลัพธ์พอใจมากแล้วก็ตอนนี้สิวแห้งแบบเกือบหมดแล้วคือแบบประทับใจมาก
คือดีอะเออประมาณนี้แหละก็ไม่รู้จะพูดอะไรเพราะว่าปกติไม่ค่อยเป็นสิวแต่พอมันเป็นแล้วอะมันก็คือตอนนี้มันเหมือนมันมีวิธีแก้แล้วนึกออกไหมคือมันมีสกินแคร์ที่พร้อมที่เมื่อเราเป็นสิวเรารู้แล้วว่าเราจะต้องใช้อะไรเออมันเป็นแบบมันเป็นสกินแคร์แบบนั้นนะทุกคนคือมันโอเคมากนะคะ
สำหรับคนที่ดูตั้งแต่ต้นคลิปจนจะมาจบคลิปนะคะมินก็มีของที่จะให้ทุกคนด้วยนั่นก็คือส่วนลดนะคะส่วนลดจากการซื้อ Retinol Cica นะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็นส่วนลดในโค้ดชื่อของมีนเองคนสามารถพิมพ์โค้ดลดอันนี้นะคะเข้าไปใช้เป็นส่วนลดเพื่อลดราคาของ Retinol Cica ได้สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยนะคะอยากจะดูคลิปอะไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยมีนจะมาอ่านดูนะคะว่าเผื่อคอนเทนต์อะไรน่าสนใจเนาะเดี๋ยวมีนจะเอามาทำให้ดูนะคะก็วันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายหวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะคะบ๊ายบาย